ขณะที่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันคือสุราษฎร์ธานีครับที่บ้านเลขที่ สามร้อยสิบสาม หมู่ สอง ตำบลปากแพรก อำเภอดอนสักกับนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ลงพื้นที่มาให้ความช่วยเหลือเมื่อวานนะครับเพราะว่าที่นี่น้ำท่วมสูงถึง แปดสิบ เซนติเมตร รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ครับวันนี้น้ำลดลงจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติเหลือเฉพาะน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำเท่านั้นจากการสอบถามพบว่าจุดนี้นะครับน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีในช่วงน้ำหลากเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมแต่ไม่เคยท่วมในช่วงเดือนเมษายนมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ขณะที่สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นมีฝนตกเล็กน้อยปริมาณฝนสะสมมากที่สุดว่าได้ เจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตรครับที่ตำบลท่าอุแทอำเภอกาญจนดิษฐ์โดยฝนที่ตกสะสมส่งผลให้มีพื้นที่ประสบอุทกภัย สอง อำเภอคือที่อำเภอดอนสักและอำเภอกาญจนดิษฐ์รวม ห้า ตำบล สามสิบหก หมู่บ้านราษฎรได้รับผลกระทบ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือนขณะนี้ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องครับหากฝนไม่ตกเพิ่มเติมจะเข้าสู่ภาวะปกติใน สองถึงสาม วันนี้ ขณะที่ภาคธุรกิจในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนำโดยนายสมัทกรสะศรีและก็ชาวบ้านในหมู่บ้านจันจิราวิลเลจนะครับก็ได้นำสิ่งของทั้งน้ำดื่มไข่ไก่และข้าวสารมามอบให้กับนายพงศักดิ์จ่าแก้วนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพื่อนำไปส่งมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆต่อไปครับ